สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ วันนี้ เป็นวันที่พิเศษนิดนึงครับ ก็คือเป็นวันที่ชาวบ้านบางเบิดนะครับ บางสะพานน้อยนะครับ จะพากันไปทิ้งซังหรือว่าปะการังเทียมในทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพบรรยากาศนะฮะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมนำมา ช่วยเหลือวันนี้คือน้ำนะครับ น้ำใจด้วยแล้วก็น้ำน้ำดื่มด้วยนะครับ เอามาให้พวกเขานะครับ ซึ่งเป็นคนทำงาน แล้วก็พวกเขาเหล่านี้จะ พา ท่อซีเมนต์แล้วก็ ปะการังเทียม แล้วก็มีทุ่นเป็นไม้ไผ่ลอยอยู่บนเหนือน้ำนะฮะ จะพาไปชมภาพบรรยากาศนะครับสำหรับการทำงานของพวกเขาครับ แล้วก็ผมจะ นำเจ็ตสกีไปไปดูด้วยนะครับ ว่าเขาทิ้งตรงไหนนะครับ วันนี้ครับ ไปดูครับ นี่ครับ เอาเอา เอาไปเรือด้วยนะหมดแล้ว ครับ ไปเลยไปเลย พอแล้วครับน้ำดื่มครับ
น้ำลุงกาแฟคาราบาวเอ็มร้อย
เบียร์ไม่มีนะเบียร์ไม่มีตอนเย็นตอนเย็นเบียร์
โอเคค่ะกี่ลังคะ
ตอนเย็นต้องยี่สิบลังไปไปไป
โอเคจะที่มารีสอร์ทใช่ไหม
เดินไปเดินหน้า
ไปไม่ได้อยู่นี่แหละ ไปไม่ได้แล้วก่อน
อ้าว
ติดตัวหน้า เจ็ดกลางเจ็ดกลางเจ็ดกลาง
โหเต็มเลยอะ มอไซค์เข้าไม่ได้หรอกเข้าได้แค่นั้นแหละ
หน้าไปตั้นนะ
วันนี้น้ำลงเยอะครับเพราะว่าเรือเข้ามารับของไม่ค่อยได้เลยข้างหน้า จริงๆจะต้องมารับไอซีเมนต์นะฮะ แต่ช่วงนี้น้ำน้อยครับ นี่ครับซีเมนต์ตรงนี้จะเป็นปะการังเทียมนะฮะ ท่อ ระวังนะลูกระวังนะระวัง ระวังหนีบขากัน นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าทุ่นลอยนะฮะแทนโฟมนะครับเขาจะใช้เป็นไม้ไผ่มันลอยน้ำได้นะฮะ แล้วก็จะมีทางมะพร้าวนะครับ มีทางมะพร้าวด้วยนะฮะนี่ครับ อ๋อมีกลุ่ม บางสะพาน กลุ่มเกาะทะลุมาด้วยนะครับนี่ครับ ก็มาช่วยกันวันนี้นะครับกลุ่มบางสะพานนะฮะ เกาะทะลุนะ <coughs> ครับ <coughs> โอ้นี่ครับ ก็จะต้องใช้คนหนุ่มนะมีกรม ประมงมาดูงานด้วยนะครับแล้วก็อาสาสมัคร อนุรักษ์สัตว์น้ำจังหวัดประจวบนะครับ แพปลาเจ๊ดวงนะครับ นี่ครับเรือต้องจอดอยู่ด้านนอกเพราะว่าเข้ามาเอาท่อซีเมนต์ทีละลำละลำนะฮะ นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ สะพานปลาบางเบิดนะครับ สะพานปลาฝั่งบางสะพานน้อยครับประจวบคีรีขันธ์นะครับด้านนู้นจะเป็นหอเบิดนะฮะ และนี่คือ เรือประมงนะครับเรืออวน เรืออวนดำนะฮะ โดนล้อมอะไรเงี้ยครับผมก็เรียกมันกระถูกนะฮะ นี่ครับ มันเอาขึ้นยากนิดนึงครับตรงที่ว่าเป็นไม้ไผ่นะฮะมันจะยาวนะครับนี่นะครับ จะเป็นทุ่นลอยนะครับเป็นซังทุ่นลอย
ตึงตึงตึง เบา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  อย่าอยู่ข้างใต้อย่างเดียว
ลูกเสือครับ นี่นางลีมันมาช่วยด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด น้ำลงลำลำละแพ็คลำละแพ็ค โหนี่ครับเชือกใช้กันเป็น มัดๆเลยนะฮะเอาไปผูก ทุ่นนะครับปะการังครับ นี่ครับที่เห็นนะครับที่ว่าเป็น อ่า เป็นไม้ไผ่กับกับทางมะพร้าวนะฮะตรงนั้นนะครับ โอ้ย ลำหนึ่งบรรทุกประมาณสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด ลำนี้น่าจะยี่สิบกว่าอันนะฮะสำหรับ ท่อซีเมนต์นะครับ ดีนะครับมีเครื่องมือมีกว้านนะฮะนะฮะที่มันหมุนอยู่คือกว้านนะครับใช้ในการยก ตัวนี้นะครับถ้าใช้คนยกลงไม่ไหวแน่นอนครับหนักครับ นี่ครับดูความหนักของมันนะครับ ผมว่าเป็นร้อยกิโลได้อึ๊บโอ้โหนะครับ ร้อยกิโลได้ครับ
เอาประชาชนกูสวนเอ้ยนี่เรากูสวน นั่นนั่นนั่นควายเร็วนั่นควายเร็ว
อ๋อใช้แรงงานเพื่อนบ้านนะครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะครับ
ไม่หน่อยไม่หน่อย
เออดีดีดี
พอดีบ้านเราพอบ้านเรา
อ๋อช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เขาบอกไม่เหนื่อยนะครับ
แล้วก็ ยอยิงไงยกกูจะกูไป
อืม
ไป นี่เอามีเบอร์ของจ้า
สาม สามสิบครึ่งไอ้หาเก้าครึ่ง
อ๋อเบอร์เบอร์เบอร์นู้นทราบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวหา
เอามาแล้วนะน้ำ
ครับผมขอบคุณมาก
สิบแพ็ค
โอ้โห
นี่ครับคุณสมหวังนะครับเจ้าของโครงการใช่ไหม
ครับผม
มาบินที่ไปที่ไปยังไงครับกับโครงการนี้ครับแรกเริ่มมาเลยยังไงมันหรือว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่ห้าแล้ว
ทำตรงนี้นะ
ทำตรงนี้ครั้งที่ห้า
การทิ้งซังนี้ครั้งที่ห้าแล้ว
ครั้งที่ห้าแล้วครับ
อ๋อโดย
เออ โดยการเอ่อ สนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลทรายทอง
อ๋อ
นะครับให้
อบต
ให้ชาวประมงได้ เรียกร่วมทำกิจกรรมอนุรักษ์
ครับ
ทรัพยากรสัตว์น้ำ
อ๋อ
ทำบ้านปลาหรือว่าตั้งกอไว้ให้ ปลาได้เลี้ยงตัวในวัยอ่อนวางไข่เลี้ยงตัวในวัยอ่อน
อืม
เพื่อชาวประมงพื้นบ้านได้หากินอย่างยั่งยืน
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันทรัพยากรสัตว์น้ำก็น้อยลง
ครับ
นะครับเราจึงช่วยกัน รักษาทรัพยากร ของหน้าบ้าน
ครับ
เออหน้าบ้านรักษาไว้
ตามบ้านของเราเองเนาะ
ครับผมหน้าบ้าน บริเวณใกล้เคียงเรือต่างถิ่นที่อยู่หากินอยู่ใกล้เคียงก็เขาก็มาช่วย
มาช่วยนะ
มาช่วยทั้ง
อ๋อ
เรือเล็กเรือใหญ่
ครับ
ก็มาช่วยร่วมกิจกรรมกันดี ครับ
ก็หน่วยงานหลักๆที่มานี่ผมเห็นมีมีหลายหน่วยงานใช่ไหมฮะ มีมีใครบ้างครับที่ที่ มีเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ครับ
ก็ มีมีเจ้าหน้าที่จากกรมประมง
กรมประมง
แล้วก็เจ้าหน้าที่เรือตรวจ
เรือตรวจ
แล้วก็พัฒนากรมา
พัฒนากร
อ่าแล้วก็ฝ่ายบริหารของตำบล ที่ที่มาช่วยกัน
อบต
เอ่อ support มาช่วยดูแลนะครับแล้วก็
ครับผม
หลักๆก็คือชาวประมง
ประมงนะครับ
เออในบริเวณบางสะพานใหญ่บางสะพานน้อยแล้วก็
ของบ้านใหญ่ก็มาอู้มาด้วยนะครับ
มาครับ แล้วก็ปะทิว
ปะทิวก็มาด้วย
อ่าเพราะว่า
แล้วผมเห็นกลุ่มเกาะตะลุมมาด้วยอ่ะกลุ่มที่ว่าอยู่ทางเอ่อ
มาครับมาช่วยกันด้วยมาด้วยมาด้วยทางกลุ่มที่เกาะตะลุชาวเลรักถิ่นก็มาช่วยร่วม
มาด้วยนะมาช่วยกันด้วยนะ เราเลยรักถิ่นนะครับ
อ่า มามาร่วมทำกิจกรรมด้วย เพราะว่า ถ้าเราทำแต่ละ ตามลำพังก็มันเขาเรียก
มัน
ข่าวมันไม่กระจายออกไปด้านนอก
อ่าครับ
นี่พอเรามีทำนี้ก็ข่าว คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็รู้ข่าว
ครับ
ก็มาร่วมกันเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดี
อ๋อ ครับผม
นะครับเพราะว่า มันกิจกรรมที่เพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำ
อือฮึ
อืม
ครับ
ถ้าเราทำ กลุ่มเดียวที่เดียว คนอื่นไม่รู้เขาก็
ครับ
ไม่รู้ถึงความ อ่า นึกคิดของชาวมงว่าเขาทำอะไรกัน
ครับ
นี่พอมีข่าวออกไปเขามาช่วยกันอย่างเต็มที่ก็
อ๋อครับ
เป็นเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดี
นี่เป็นหมายที่ดีนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่
วันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามนะ
ครับ
มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับแล้วก็แสดงว่าอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่ากลุ่มอื่นเขาทำเหมือนเราบ้างเราก็ต้องไปช่วยเขาสิใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อเมื่อคนอื่นเขาไปทำเราก็ไปช่วยกันเรียกว่า
อ๋อ
ช่วยกันอ่าถ้าภาษาชาวบ้านก็เอาแรง
เอาแรงเอาแรงช่วยเอาหน่วยเอาแรงช่วย
เอาเอาแรงช่วย อ่าเอาแรงช่วยเขามาช่วยเราเราก็ไปช่วยเขา
เราก็ไปช่วยเขา
แล้วเราก็ได้รู้ว่า บ้านเขาก็มีกิจกรรมอย่างนี้เหมือนกันเออซึ่ง
อ๋อครับ
ต่อไปเขาก็หากินบ้านเขาเราก็หากินบ้านเรา
อ่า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 
มันมันมีทรัพยากรที่เพียงพอ
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ ก็คือในทะเลไทยนี่ไม่ไม่ไม่ใช่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงหรอกนะฮะก็คือใช้ร่วมกันได้แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ก็คือว่า
ถ้า ใช้ร่วมกัน
เอ่อทำให้เป็นกิจกรรมที่เอ่อสร้างสรรค์นะร่วมมือร่วมแรงกันนะครับ
ใช่ใช่ ครับผม
ไม่ไม่ใช่ว่าเฉพาะที่ที่ที่บางเบิดทำที่บางสะพานน้อยทำนะครับที่อื่นเขาทำพวกเราก็ไปช่วย
ไปช่วยกันครับ
อ่าเหมือนกันรู้จักกันไปในตัวโดยเอ่อโดยปริยายนะครับ
ครับครับผม
ในการร่วมมือร่วมแรงกันตรงนี้นะครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับคุณสมหวังซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเนี่ยครับคนสำคัญเลยครับที่อ่า
ครับผมครับ ครับผมครับครับครับขอบคุณครับ
ชาวประมงนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> นะครับนี่ครับคือหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับเดี๋ยวเราสักครู่เราก็จะไปชมนะครับบรรยากาศในทะเลเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวอาจจะตัดภาพไปทางด้านนู้นด้านนู้นเลยนะฮะ นี่ครับ